เขาจะไม่นอนคนเดียว
ไม่ได้เลยผมผม
คือจะหาคนมานอนด้วยตลอดเลยครับ
ผมถ่ายละครผมอะไรเงี้ย
แบบบางทีก็มาเป็นแบบผมยาวบางทีก็ผมสั้นบางจังหวะก็แบบมี
ใช่เออเดี๋ยวอันนั้นเอาไป
อ๋อ
กลับเข้าลิฟต์กดลิฟต์อยู่คนเดียวด้วยปุ๊บชั้นเก้าเลขมันก็ขึ้นอยู่เก้า แปด เจ็ด ตึ๊บ
ไฟดับ
ดับ
อ่า
ไฟดับโอ้ยมือถืออยู่ไหนทำอะไรไม่ถูกจะกินก็ไม่ได้จะร้องก็ไม่ได้เป็นห้าวิที่เหมือนห้าชั่วโมงคือแบบ
แล้วอยู่ในลิฟต์ด้วยไง
หกไฟมา
ที่แคบอีกที่แคบแล้วยังมืด
ห้า สี่อย่าดับนะสามสองหนึ่งถึงพื้นโอ้โห อันนั้นเป็นห้าวิที่แบบ สุดสุดแล้วอ่ะเพราะว่า
หลอนนะนะ
คือ มันลิงก์กับเรื่องของการกลัวผีด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยครับคือผมเป็นคนที่ไม่ไม่เจอผีไม่ได้สัมผัสผีมาจนอายุยี่สิบสามตอนเข้าวงการก็กลายเป็นจูนตั้งแต่ยี่สิบสามมันก็เลยกลายเป็นกลัวความมืดรวมกับผีไปด้วยซึ่งถ้าเกิดกลัวผีแม่ผมเงี้ยไปเจอผีหลอกต่างประเทศไปด้วยกันเขาจะคุมโปง ผมไม่ได้ผมผมคุมไม่ได้ ผมต้องเอาเปิดผ้าเอาให้เห็น ให้เห็นเลยมามาเนี่ยเอามาจะหลอกก็หลอกก็เห็นเป็นตัวอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนไปงานต่างจังหวัดกับพี่ตุ้ยอ่ะเขาจะไม่นอนคนเดียว
ไม่ได้เลยผมผม
คือจะหาคนมานอนด้วยตลอดเลยครับ
ผมถ่ายละครผมอะไรเงี้ย
แบบบางทีก็มาเป็นแบบผมยาวบางทีก็ผมสั้นบางจังหวะก็แบบมี
ใช่เออเดี๋ยวอันนั้นเอาไป
อ๋อ
โอ้ไอ้น้องนี่มันส่งทำไมเนี่ย คือลองหลายครั้งแล้วลองนอนคนเดียวผมเคยลองไม่ไม่ใช่ว่าไม่ลองมันไม่ได้มันแบบเดี๋ยวมีไอ้นู่นเดี๋ยวมีไอ้นี่แล้วก็จะแบบ จริงเหรอวะใช่เหรอมาอีกทีดิก็มา
น่ากลัวที่สุดคือเหตุการณ์อะไรที่สัมผัสได้แรงที่สุด
เจอยังไงอะคะ
ก็ครั้งแรกในชีวิตเลยถ้าเกิดครั้งแรกในชีวิตก็ตอนยี่สิบสามเนี่ยแหละพอเข้าวงการปุ๊บผมก็ไปถ่ายซิทคอมสถานที่แห่งหนึ่งแล้วก็แบบ ทีมงานก็ ห่วงอ่ะเพราะว่านัดเจ็ดโมงเช้าเลิกตีสองตีสามนัดเจ็ดโมงเช้าอีกแล้วถ่ายอย่างเงี้ยสองวันสามวันอะไรเงี้ย ไอ้วันที่สองเนี่ยคือเขาก็จะไปต้อนให้ผมไปนอนอยู่สตูใดๆที่เขาไม่ใช้ละแต่สตูที่ถ่ายก็อยู่อีกที่หนึ่งผมก็เข้าไปนอนแล้วก็หลับ ผมเดาว่าผมน่าจะแบบ กลน่ะแน่ๆแต่ก็แบบมันก็เป็นอารมณ์แบบอันนี้คือครั้งแรกในชีวิตเลยนะ เพราะผมเป็น เอฟ ซี พี่ป๋องกพลทองพับมากแต่พอผมเจอนี้ปุ๊บผมเชื่อขึ้นมาทันที มันเหมือนคนง้างมือตีปากผมอะ อย่างเงี้ยอย่างนี้เลยนะพี่ท่านี้เลยอะท่านี้เลยความรู้สึกคือแบบเนี้ยมันเข้าที่ปากผม ต่อให้พี่โน่สนิทกับผมขนาดนี้แต่พี่โน่เล่นกับผมนะผมก็โกรธนะ
อ่าอ่า
เออแต่คนหลับอยู่อะอะไรวะแป๊บเดียวอะจากเจ็บทฤษฎีพี่ป๋องลอยมาเลยเจ็บปุ๊บมันชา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  เอาโดนผีอำนี่ว่าอย่างเงี้ยแล้วผมก็เลยแบบสวดทุกมนต์เลยแล้วก็ลืมตามาก็ไม่เจอ แต่ก็ไปถาม สวัสดิการกอง เขาเเขาบอกว่า ดารานักแสดงเวลามาถ่ายนี่เนี่ยเขาจะเจอ ประจำเพราะเป็นช่างหน้าประจำของที่นั่น แล้วเขาไหลตาย แล้วเขาแบบ
อ๋อ
ชอบมาหยอกเดาว่าผมคงจะกลดังอ่ะนะไอ้ตุ้ย เอ เอฟ กลดังแน่อะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
พอเราเจอปุ๊บคราวนี้เรากลัวหนักกว่าเดิมไหม
มันก็ไม่ถึงขนาดกลัวเข้าไปอีกพี่พี่วิลลี่ครับ แต่แค่แบบเป็นเป็น feel ว่าเราก็จะเลี่ยงการอยู่คนเดียว
อืม
ถ้าจะนอนคนเดียวที่อย่างที่บ้านทุกวันนี้ผมนอนคนเดียวผมยังเปิดไฟแรงเทียนไว้เลยผมไม่ปิดไฟนอน ผมก็จะเปิดไฟแรงเทียนอะไรอย่างเงี้ยหรือตอนผมบวชตอนอายุยี่สิบสองยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองผมเปิดไฟผมบวชเดือนหนึ่งผมก็เปิดไฟนอนทั้งเดือนแล้วผมค่อยไปถวายค่าไฟตอนสึก
อืม อ๋อ
นอนไม่ได้นอนคนเดียวไม่ได้เลยถ้าปิดไฟอะไรเงี้ยเป็นอย่างนั้นไป
แล้วนอนนอนสองคนนี่ปิดไฟไหม
นอนสองคนต้องเปิดไฟเหมือนกัน
อ๋อเหรอ
ไม่งั้นเดี๋ยวไม่เห็น
อ๋อ
เป็นไงล่
แล้วทุกวัน
ส่ง
ะเป็น
นี้
อะไรมาวะ
ไงล่ะเป็นไงล่ะ
ทุกวันนี้ไม่ได้ไม่โดนตบแล้วนะครับตบแล้วก็เรียกชื่อ
อันนี้พี่ตุ้ยพี่ตุ้ย
พี่แหละ